สวัสดีครับ ก็แอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนะครับ จะครึ่งเดือนแล้วนะครับผมกับหวยลาวรวมช่องแทนเทอมถึงหวยลาวไทย หรือว่าแทนซักซิสรวมหวย เมื่อวานกระท่อนกระแท่นใช่ไหม วันนี้เอาใหม่ เด่นนะครับ 6 2 ครับ มากับ 4 5 7 3 นะครับ 6 มา 6 2 ครับ 6 3 6 4 6 5 6 7 2 มา 2 3 ครับ 2 4 2 5 2 7 นะครับ หลักร้อยนะครับ บนกำลังมา 1 เนาะ ใส่ 1 6 2 ครับ 1 6 3 1 6 4 1 6 5 นะครับ 1 6 7 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 7 นะครับ เน้นนะครับ เน้น 6 6 2 นะครับ 6 3 6 4 1 6 2 นะครับ 1 6 3 1 6 4 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับผม วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ วันอาทิตย์ ขอให้โชคดีครับ สำหรับวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมครับ